สวัสดีค่ะคุณสาวก ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วเนาะที่พวกเราสองคนได้มารู้จักกัน เวลาผ่านมาเร็วมากๆเลยเนาะ <laughs> แล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากๆเลย ทุกๆวันของลูเซียเองก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยเหมือนกันค่ะ ทั้งสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลย แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่เหนื่อยบ้าง แต่คุณสาวกก็ช่วยทำให้ลูเซียยิ้มได้เสมอ เป็นคุณน้ำชาที่แสนอร่อย แล้วก็อบอุ่นมากๆด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> อาทิตย์หน้าลูเซียจะมีของขวัญสุดพิเศษมามอบให้กับคุณสาวกด้วยนะคะ เพราะงั้นตั้งตารอได้เลยนะ คุณถ้วยน้ำชา ลูเซียได้ทิ้งแบบฟอร์มไว้ตรงใต้ description ไว้สำหรับให้คุณสาวกส่งข้อความแห่งความรักถึงลูเซียด้วยนะ เพราะงั้นระหว่างที่กำลังนับนิ้วรอของขวัญของลูเซียอยู่ ก็เข้ามาพิมพ์ข้อความในใจของคุณก่อนได้เลยนะคะ ลูเซียจะรออ่านจดหมายแห่งความรักของคุณสาวกนะ ไปก่อนนะคะ จุ๊บ <laughs>